สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเช้าวันใหม่ เราก็มาวิ่งออกกำลังกายกัน หลังจากที่กลับมาจากพักผ่อนพักร้อน ตื่นเช้ามาปั๊บอากาศดี เพราะว่าช่วงนี้อากาศดีแล้วค่ะ เป็นช่วงหน้าร้อนของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ละเดือนมิถุนายนนะคะ เราก็มาวิ่งออกกำลังกายกัน คนที่เนี่ยพออากาศดีๆปั๊บนะเขาก็จะมาออกกำลังกายตามสวนสาธารณะแบบนี้แหละ มาทำให้ร่างกาย firm ไงให้ร่างกายของเราแบบเข้าที่ไวๆเพราะว่าเวลาเปลี่ยนเราก็อาจจะตื่นเช้าไวกว่าเดิม หรืออาจจะนอนดึกขึ้นกว่าเดิม มันแล้วแต่ละวันนะคะ เราก็มาออกกำลังกาย วันแรกมาถึงก็ <laughs> มาออกกำลังกาย แต่ว่ามาถึงตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะ เมื่อวานนี้พอมาถึงปั๊บก็จอดแวะซื้อของที่เมืองหลวงก่อนเลย ก่อนที่จะมาขับมาถึงบ้าน ผึ้งอะเวลาไปไหนกับแฟนนะคะไป พักร้อนที่ต่างประเทศ เราก็จะขับรถไปเอง ไปจอดรถอยู่ที่สนามบิน เราก็จะเสียค่าจอดรถ แต่มันก็จะสะดวกสบายคนละแบบ เราไม่ต้องรีบวิ่งลากกระเป๋าของเรา สามสี่ใบพลุงพลังขึ้นรถไฟ บางทีการขึ้นรถไฟเราก็ไม่ได้นั่ง เพราะว่าคนเยอะนะคะ ต้องยืนแบบยืนเกาะกระเป๋าเราอะบางทีไปถึงที่หมายนู่น ไม่ต้องรีบร้อนรีบเร่ง เราเราขับรถมาถึงบ้าน เราอยากจะแวะตรงไหนเราก็แวะระหว่างทาง มันก็สะดวกสบายแตกต่างกัน บรรยากาศเช้านี้ดู โอ้ยผึ้งก็วิ่งมาเยอะแล้วนะคะ วิ่งมาหลายโลแล้ว แล้วก็มาหยุดยังหอบอยู่เลยค่ะเนี่ย สวัสดีค่ะ มาวิ่งแล้วค่ะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นม้า เป็นม้าเป็นลา เขาเขากักเขากักไว้อย่างเงี้ยเลยค่ะ เขาก็จะกินหญ้าอยู่ข้างในนั่นแหละค่ะ นี่ก็จะเป็นม้า เดี๋ยวจะให้ดูลาลาตัวเล็กๆ ตัวเล็กๆเตี้ยๆ ตรงเนี้ยม้าจะเยอะ ม้าแล้วก็วัวเยอะ เพราะว่าที่เนี่ยค่ะ อากาศแบบ มันจะเป็นชนบทไง แล้วอากาศดีสถานที่เขาอำนวย ตรงนี้ก็เหมือนเป็นซ้อมม้าค่ะ เหมือนซ้อมม้ากระโดดตรงนี้ค่ะ เป็นลานซ้อมม้ากระโดด เขาก็จะกักเป็นบริเวณของเขาเลย ม้าหลายตัวมาก นู่นเต็มไปหมด มีที่ให้ม้าแบบกระโดดเหมือนฝึกม้าเนี่ยแหละค่ะ ฝึกม้ากระโดดหลายสีหลายตัว ตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงเช้าเนี่ยแหละค่ะต้นไม้เยอะๆนะคะ กลับเข้ามาสู่สภาพเดิมไปเที่ยวทะเลมา แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตปกติก็คือมาอยู่ตามป่าตามเขาตามธรรมชาติ ไปเที่ยวก็เหมือนแบบไปอยู่ตามธรรมชาตินั่นแหละค่ะ แต่ว่าสถานที่มันแตกต่างกันไง เต้าหู้ทอด จะเอาไปอุ่นในไมโครเวฟ เอามากินกับส้มตำเนี่ยค่ะ นี่ ใส่ลงไป เอาจิ้มกับน้ำจิ้มก็น่าจะอร่อยนะ อุ่นสักสองนาทีเพิ่งกลับมาจากออกกำลังกายนะคะ เป็นชุดออกกำลังกายเลย ใส่พริกกับรสดีลงไปละ ตำมะละกอ ตามแบบสไตล์ของตัวเองที่ตัวเองกินเนี่ยแหละค่ะ บีบมะนาวใส่ลงไป ใส่มะเขือเทศลงไป มะเขือเทศ ใส่น้ำปลาร้าลงไป แล้วก็จะใส่เส้นมะละกอขูดแล้วนะคะ ก็คือหั่นครึ่งลูกเนี่ยแหละ หั่น ไม่มีเม็ดนะ ดูสิ เม็ดไม่มีเลย มันเป็นบางครั้งนะ บางครั้งอะเม็ดเยอะมาก แต่ว่าบางครั้งเม็ดก็ไม่มี แล้วก็ใส่มะละกอลงไปเลย ตำ ตำส้มตำอ่ะ เพิ่งไม่ชอบกินเออใส่น้ำตาลนะ ก็จะตำแบบอย่างเงี้ย ลูกทุ่งลูกทุ่ง ใส่เท่าที่มีค่ะ มีเท่าที่ใส่ นี่ นี่ก็จะเป็นผักเนาะ เป็นกระเจี๊ยบ แล้วก็เป็นสลัด จะชิม อืม ตักใส่จานก่อน ได้กินแบบนี้ก็มีแรงเนาะ มาถึงเนี่ย เดินทางมาถึงแล้วแบบ อยากกินแบบเนี้ย อืม น้ำ เต้าหู้ทอด เขาทอดเสร็จมาแล้วแหละ แล้วก็เอามาอุ่นใส่ในไมโครเวฟอีกครั้งหนึ่งอ่ะ กินคู่กับเต้าหู้ทอดค่ะ น้ำจิ้มเหลือจากการกินเมี่ยงคำนั่นแหละค่ะ จะเอามาตำใส่ถั่วแอลมอนด์เป็นน้ำจิ้มจิ้มแบบเหมือนจิ้มลูกชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ จิ้มลูกชิ้น จิ้มเต้าหู้ จิ้มของทอดๆกินเล่น เดี๋ยวเราจะมาตำ จะมาเติมพริกผงด้วยนะคะ แล้วก็จะใส่ผักชี ใส่ผักชีลงไปด้วย เพิ่งกลับออกมาจากกำลังกายนะคะ ก็เลยจะมาทำส้มตำแล้วก็ทำน้ำจิ้ม จิ้มไอ้เต้าหู้ทอด ก็คือน้ำเนี่ยที่เหลือจากกินเมี่ยงคำนั่นแหละค่ะ น้ำซอสหวานๆอ่ะ ก็เลยจะเอามาปรุงใหม่เป็น เป็นน้ำจิ้ม จิ้มลูกชิ้น จิ้มเต้าหู้ทอดอย่างเงี้ยนะคะเนี่ย อันนี้เขาก็ทอดมาแล้วเนาะ เราแค่เอามาอุ่น เราก็จะเอามาผสมใส่ในนี้เลย ผสมใส่ในถ้วยเนี่ย เขาเคี่ยวมาเหนียวดีจังเลย เราก็จะเอาถั่วมาใส่ ถั่วแอลมอนด์ตำละเอียด ไม่ได้มากหรอกค่ะ ไม่ได้ตำละเอียดมากหรอก นี่ ผสมปนเป เหนียวข้น เหนียวข้นค่ะ แล้วก็จะใส่พริก ใส่พริกป่นลงไปนิดนึง เพื่อรสชาติแบบเผ็ดๆหน่อยนึง นี่ จากนั้นก็จะใส่ผักชีลงไป เพิ่มความหอม แล้วก็จะใส่น้ำปลานิดนึง ใส่น้ำปลานิดนึง ใส่มะพร้าวด้วยค่ะ เหลือมะพร้าว มะพร้าวคั่วแห้ง ใส่ลงไปก็จะหอมๆ เสร็จแล้วนะคะ ส้มตำของเรา เราก็จะได้ส้มตำแล้วก็เต้าหู้ทอด แล้วก็น้ำจิ้มนะคะ มาจิ้มกับเต้าหู้ค่ะ ใบชะพูค่ะ เหลือนิดนึงก็เลยเอามากินแก้มด้วย